กรรชัยเผยเร็วๆนี้มีข่าวดี เปิดเบื้องลึกซาร่าพังเพราะกุนซือ ล่าสุดหนุ่มกรรชัยพิธีกรดังออกมาเผยในขณะทำรายการหนึ่งระบุว่าเชื่อว่าเร็วๆนี้เรื่องไมค์จะมีประเด็นที่ดีๆเกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง เท่าที่ตัวเองรู้มาลึกๆซาร่าวันนี้พัง เพราะคนรอบตัวที่ปรึกษาทำพังตัวซาร่าเองก็รู้ว่ามันพัง คนที่ไปชี้แนะในทางที่ไม่ถูกไม่ควรก็คงจะรู้ตัวด้วย โดยหนุ่มกรรชัยรู้ด้วยว่าคนเหล่านี้ได้มาขอโทษซาร่าแล้ว ทั้งนี้เจ้าตัวยังบอกอีกว่าก็รู้ว่าซาร่าเนี่ยไม่เคยค้านให้ไมค์เนี่ยเป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่แรก แต่ประเด็นอยู่ที่กุนซือ วันนี้ขอบอกตรงๆว่าซาร่าเดินไปข้างหน้าก็ชนกำแพง สิ่งที่จะต้องแก้ไขได้ตอนนี้คือต้องเดินถอยหลัง วันนี้ซาร่าล้มสักคนคนลำบากคือลูกสองคน แต่กุนซือไม่ได้เป็นอะไร ความจริงมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ วันนี้ซาร่าน่าจะรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไร อะไรควรทำไม่ควรทำวันนี้ซาร่าต้องหยุดต้องหาทางจบให้ดี มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน